สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นี่เลย เราก็จะมาสอนทำของขวัญวาเลนไทน์ค่ะ ง่ายๆเลยไม่มีอะไรมาก โหล แล้วก็เมล็ดตกแต่ง นี่เลยลงทุนหน่อยนิดนึง โบแดง นี่เลยโบแดง กระดาษสีชมพู ก็เดี๋ยวเรา นี่นะคะ เราก็จะมาตัดไปเลย แล้วก็ตัดออกมา เสร็จแล้ว นะคะ แล้วก็พับไปเลย พับไป อันนี้เราก็จะมาพับเป็นรูปหัวใจนะคะ ไว้ใส่ในโหลค่ะ ก็คือวันวาเลนไทน์ เราก็ต้องมีหัวใจใช่ไหมคะ นี่เลย มันก็จะเสียบเข้าไปในนี้ แล้วก็ตัดหน่อย เลยค่ะ ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม นี่นะคะ ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็หักตรงกลางลง อย่างนี้ นี่ แล้วก็เป็นรูปหัวใจแล้ว แล้วก็ตัดเลยนี่ค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ หลายๆอัน นี่เราก็ได้หัวใจแล้วนะคะหัวใจกระดาษนี่เราก็จะเป็นซื้อน้ำหอมให้แฟนนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในโหลเก๋ๆ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ